มากำลังเดือด กำลังเดือดเลย ผมก็ยังไม่อัพปีกหรอกครับกะจะมาอัพให้ดูกัน จะมาอัพให้ดูกันเป็นหกแสนให้ดูกันเนี่ยฮะ แล้วก็ รองเท้าหก เกงหก รองเท้าหก กางเกงหก เนี่ยอัพกันตรงนี้เลยเนี่ยอ่ะ อัพกันตรงเนี้ย เนี่ย วี ไอ พี สี่เนี่ยมาเถอะ ยืดระยะนิดๆครับ วี สี่ ครับ หายหมดแล้ว หกแสนสาม วันที่สองเวลร้อยสามสิบห้าแบบไม่เติมสักบาท เนาะ เอาจนตอนนี้น่าจะรู้รู้จักผมกันทั้งเซิร์ฟแล้วล่ะ อืม น่าจะรู้จักผมกันแล้วล่ะตอนเนี้ย ไม่ขึ้นเนี่ยอีกสองเปอร์เซ็นต์หนึ่งจะได้บอสละ ก็ เนี่ยครับ คนเก่งๆคน เจ๋งๆเนี่ยเขาไม่ค่อยมาช่วยกันหรอกครับ เขาก็จะไม่มีเวลามาช่วยหรอกครับเพราะเขาขึ้นบ้านบอสอยู่ ฉะนั้นเด็กๆก็ได้รับเคราะห์กรรม นะเพราะว่าลูกพี่ไม่วิ่งมาช่วยนะครับ เนี่ยจากพลังห้าแสนแปดนะนะ นี่ขนาดไม่มีสร้อยเลยนะสร้อยยังไม่มีเลย ถ้าสร้อยได้จะเป็นสักหกแสนห้าได้อยู่ครับ เฮ้ย มันเดินบนหลังม้าเลยเหรอวะ มันก็จะโหดเกิน โหดเวอร์ครับ ไม่มีเลยครับ ว่างเปล่า ก็เดี๋ยวไปตีบอส ไม่มีให้ตีอะไรเลยครับ หมดแล้ว เราลุมอยู่แล้วครับ เอียนเขาหน่อยครับ น่าจะประมาณนี้ครับ ผมก็ไปต่อลำบากครับ เพราะว่าเวล ร้อยสามสิบห้า เอ่อ ตอนนี้ผมมีสิบสองอัน ไหลอ่ะ มีหก หกกับสิบสองก็เป็นสิบแปดพอดีเนี่ย ผมมีไหลไหม ไหลขั้นห้ามันจะได้อยู่นะเนี่ย ไหลห้า ถอดหก เก็บไปแล้วก็ ไหล ไหลสาม ไหลสามหมวกหก ไหลสาม หมวกหก หมวกอีกหนึ่ง หกแสนห้าครับ เพื่อนๆ ตอนนี้ เกียนเกียนไปครับผม ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผม กลับมาใหม่ครับ ใส่นัวกันต่อ อี พี ถัดไปครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะยังไม่ร้อยห้าสิบ อืม น่าจะยังไม่ร้อยห้าสิบ ก็ลำบากครับ เจอกัน อี พี ถัดไปครับผม ตอนนี้ก็พลังหกแสนห้าแล้ว ครับใส่นกนะ ไม่มีสร้อยด้วย ถ้าใส่มีสร้อยก็เกือบเกือบเจ็ดแสนได้อยู่ ครับผม อาวุธสามดาวส่วนใหญ่ก็จะเป็นขั้นห้าหมดเนาะ แหวนเวิร์ดไม่มีนะครับ ประมาณนี้ครับ ส่งดอกไม้ ครับผมเจอกันคลิปถัดไปครับ